ครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมสวัสดีคณาจารย์สวัสดีคณาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เราได้มานมัสการพระเจ้าด้วยกันอาจารย์ครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีคณาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าสวัสดีที่เราสิ่งใดนะครับให้เราที่จะร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะครับ
ก็
ครับก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าสวัสดีที่เรา
พระเจ้าสรรเสริญพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า
ร่วมใจกันอธิษฐาน
พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระเจ้าพระเจ้าสรรเสริญพระองค์เจ้าข้าพระเจ้า
ที่เราได้เรียนด้วยกัน
พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และช่วงเวลานี้ลูกทุกๆคนพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ยกย่องพระนามที่เราได้เรียนด้วยพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าเจ้าขอพระองค์ช่วยเราลูกทุกๆคนพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ยกย่องพระนามที่เราได้เรียนด้วยพระเจ้าผู้ทรงสร้าง
ขอพระวิญญาณของพระองค์ทรงนำในพี่น้องครับผมทุกๆคนด้วยพระเจ้าข้า พระเจ้าลูกขอมอบช่วงเวลานี้กับพระองค์ขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับเราจะลุกขึ้น ด้วยกันนะครับผมเราจะอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันนะครับ นะครับใน เราจะอ่านพร้อมกันครับในสุภาษิตบทที่เจ็ดข้อที่หนึ่งถึงสองนะครับผม เราอ่านพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม เอ๋ยจงรักษาถ้อยคำของข้า สะสม ของข้าไว้กับเจ้า จงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่จงรักษาคำขอของข้าอย่างกับแก้วตาของเจ้าใช่แล้วครับพี่น้อง วันนี้พระเจ้าได้ ตรัสกับเราว่า จงรักษาบัญญัติของเรา และเมื่อเรารักษาบัญญัติของพระเจ้าไว้พระเจ้าก็ทรงเรียกเราว่าบุตรที่รักและเราก็เป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์นะครับ เราจะมาร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับ แก้วตาดวงใจนะครับ
และทรงชำระล้างบาป ให้ข้าได้เข้าพบ ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า
แม้ไม่มีใครเข้าใจเลยพระองค์
แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้า ข้าเป็นแก้วตา ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทางเป็นใจ พระองค์สร้างข้าขึ้นมา ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง